ครับ สวัสดีครับ วันนี้ นำรถ Mighty X หัวเดียว ปี เก้าสี่ นะฮะ คันนี้แชสซีสวยมากครับ สีบางๆทั้งคันเลย เดี๋ยวพาไปชมกันครับ ครับ คันนี้ Mighty X ปี เก้าสี่ นะฮะ สีถือว่าโอเคเลยครับ สีบางๆ คันนี้แชสซีสวยมากเลยครับ ภาษีไม่ขาดครับ คันนี้ภาษี หกหก สีสัน ใช้ได้เลยครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยรวมถือว่ารถ ได้บางๆเลยครับ ช่วงล่างแน่นๆเลยครับคันนี้ สติกเกอร์โรงงานเลยนะฮะ สีนี่ บางๆเลยครับ ลอนกระบะสวยมากครับคันนี้ ไม่เคยบรรทุกหนักเลยครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ รถได้เดิมมากเลยอะ บางๆนะครับ ไม่มีผุนะครับคันนี้ ใครหาใช้อยู่ไว้บรรทุก ของได้เหลือๆเลยฮะ ตอนเดียว สีสันใช้ได้ฮะ สวยงามเลยครับ สีสัน นี่มีริ้วรอยนะฮะ บางๆครับ รถใช้งานครับ มีริ้วรอยขีดข่วน ทั่วไปฮะ ไปชมภายในฮะ ภายในมีกระจกขึ้นลงปกติครับ ภายในสะอาดสะอ้านฮะ เบาะไม่ขาดครับ คอนโซลคอนโซลดีฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับคันนี้ ดูข้างหลังครับ แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อ อยู่ครบครับ รถได้เดิมๆนะฮะอันนี้ รถวิ่งไป สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลครับ ถือว่าใช้ถนอมนะฮะคันนี้ ใครได้ไปก็วิ่งใช้งานได้เลยฮะ ฟังเสียงเครื่องกันครับ ติดง่ายครับคันนี้ ไปดูแชสซีกันต่อฮะ แชสซีเพจ เบอร์ยังอยู่เลยนะฮะเนี่ยเดิมๆเลยครับอันนี้ ถือว่าแชสซีนี่สวยมากเลยอันนี้ สวยตลอดแนวเลยนะอันนี้ เพจ number ป้ายยังอยู่เลยฮะ คันนี้ได้ยาง ลงพื้น ปียี่สิบสองนะฮะอันนี้ ยางใหม่ๆเลย ดูช่วงล่าง ใครหาใช้อยู่บรรทุกได้เลยนะฮะคุ้มๆเลยครับคันนี้ แชสซีสวยมากๆเลยครับ ครับขอแจ้งราคาคันนี้นะฮะคันนี้ขายอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะฮะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์อยู่ใต้คลิปครับผม ครับสวัสดีครับ